සාදු සාදු සාදු. තුනුරුවන් වන්දනා කරමු. ඉතිපිසෝ භගවා අරහං සම්මා සම්බුද්ධෝ විජ්ජාචරණ සම්පන්නෝ සුගතෝ ලෝකවිදු අනුත්තර පුරිස ධම්මසාරථි සත්තා දේව මනුස්සානං බුද්ධෝ භගවාති. ස්වාක්ඛාතෝ භගවතා ධම්මෝ සන්දිට්ඨිකෝ අකාලිකෝ ඒහි පස්සිකෝ ඕපනයිකෝ පච්චත්තං වේදිතබ්බෝ විඤ්ඤූහීති. සුපටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
සංඝෝ උජුපටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังวารานิ
ඥායපටිපන්නෝ භගවතෝ
ภิกขุสังฆัสสะ
ธุ
ශාවක සංඝෝ
อ้าวนั่นเอาผ้าบังสุกุลมาประธานเจ้าผ้าบังสุกุลมา
සාමීචි පටිපන්නෝ භගවතෝ ශාවක සංඝෝ
เอามา เดี๋ยวเจ้าภาพก็มา
යදිදං චත්තාරි පුරිස යුගානි
โยมทุกท่านเป็นตัวแทนนะโยมนั้นนึกถึงพ่อถึงแม่นะยกขึ้น
අට්ඨ පුරිස
ยกขึ้นทุกคนวางพร้อมกันวางไว้
පුග්ගලා
วางไว้อาสา
ඒස
ธุ พนมมือไว้
භගවතෝ ශාවක සංඝෝ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปาทวยธรรมิโน
ආහුනේයෝ
อุปจิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโข
පාහුනේයෝ දක්ඛිනේයෝ අංජලි කරණීයෝ
วันนี้ก็
අනුත්තරං පුඤ්ඤක්ඛෙත්තං ලෝකස්සාති.
ขอขมากรรมวันนี้เราจะส่งน้ำรับ จึงเริ่มจะเอารับพรก่อน กรวดน้ำก่อนนะ หรือเอารับพรตอนสุดท้าย
වන්දාමි චේතියං සබ්බං සබ්බඨානේ සුපතිට්ඨිතං
รับพรส่งน้ำเสร็จจึงรับพรนะ ตอนนี้ก็ก่อนจะขอขมากรรมมานี้มัน
ශාරීරික ධාතු මහා බෝධින් බුද්ධ රූපං සකලං සදා
โอเค วันนี้เราก็จะได้ ขอขมากรรม นะไม่เป็นไร
යස්ස
มันเยอะเกินไปเลย
නිසින්නෝව සබ්බාරි විජයං අකා
ต่อจากนี้ไปญาติโยมนะ
පත්තෝ
สาธุปีใหม่ขอให้โชคลาภโชคดีมีชัย เอารับน้ำจากใครเป็นส่งน้ำใครส่งน้ำเอาท่านโยมวิจารณ์ส่งน้ำโยม
เตมหาโพธิโลกนาเทนะปูจิตา
ไปไม่เป็นไรเอาเลยโยมส่งเลย
เตนะมัสสามิ
เอาตรงนั้นแหละโยมตรงนั้นแหละโยมจะเป็นเอาตรงนั้นแหละโอเค เอาโน่นขันไหนเน้นขันน้ำ
สา
นะเอามันไม่ได้ไปเกิดชนะมาเจอกันอีก นั่นเอาขันน้ำไปขันน้ำโอ้สาธุโอ้ย เกิดชนะหอมเป็นน้ำมนต์เลยเว้ย สาธุคุณยืนไม่ต้องนั่งนะโยมนะ อายุวันโนสุขังพลัง เกิดชาติใดภพใดก็ขอให้เกิดเป็นวิมานแก้ววิมานทองได้มรรคผลนิพพาน โยมวิชาญโยมทิปวีนาเกิดชาติใดภพใดขอให้บรรลุมรรคผลนิพพานสาธุ สาธุ มรรคผลนิพพานนะ เกิดชาติใดภพใดก็ขอให้เป็นบัวสีนะ สาธุ สาธุ ไปเอานั่งที่เดิมนะไปเสร็จแล้วนั่งที่เดิมพวกเราก็จะเนี่ย สาธุ อายุวันโนสุขังพลัง ไม่ต้องถอดก็ได้โยม ไป ไปเอาคนละขันเดียวคนละขัน ไป
นั่งต่อเลยนั่งต่อเลย
ไป วาง เอาไปเลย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  ไปเลยไปเลย อายุวันโนสุขังพลังนะ น้ำเอาน้ำขันเสร็จเอาขันมาส่งเสร็จแล้วขันส่งแล้วก็คณะกรรมการนั่งนะโยมจะได้ส่งน้ำคณะกรรมการบริหาร สาธุขอบรรลุมรรคผลนิพพาน สาธุ สุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืน ยืนยืนเจ้าค่ะ สาธุอายุวันโนสุขังพลัง อายุวันโนสุขังพลังมีสตังค์เยอะๆ อายุวันโนสุขังพลังอ้าวสาธุสาธุ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองหายละขาหายละ สาธุ อายุวันโนสุขังพลัง มรรคผลนิพพานเอาขันน้อยเสร็จแล้วก็เอาขึ้นไปกลับที่เดินนะเอาไปที่เดินแล้วคนส่งน้ำ คนไหนไม่มีขันน้อยก็มาเอาขันด้านหน้าเนี่ย อายุวันโนสุขังพลังนะไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ มีแต่โชคแต่ลาภนะ ถ้ามีโชคมีลาภมีลาภแล้วอย่าลืมนะข้าวเหนียวตามมาด้วย <laughs> มาไอ้น้อยมา ไอ้น้อยมาข้างบนข้างบนครับข้างบนนี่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 ข้างบนนี่บนนี่บนนี่มาเอาตามย่านะเอาสาธุหมวยน้อยเอาไป <laughs> สาธุสาธุ ไป สาธุอายุวันโนสุขังพลัง อย่าลืมส่งน้ำคณะครูกรรมการนะ กรรมการมูลนิธิของเราส่งน้ำเอาสาธุอายุวันโนสุขังพลัง สาธุอายุวันโนสุขังพลัง ไป มีขันทุกคนสาธุโชคดีนะ ไปโชคดีโชคดีมีใจทุกคน ขันน้อยขันน้อยหนึ่งลดให้3 องค์เลยนะ <laughs> อายุวันโนสุขังพลังอาสาธุ รถคณะกรรมการเราด้วยนะแม่ชีนั่งด้วยนะแม่ชีนั่งด้วย อ้าวหายโรคหายภัยแล้วสาธุ ไปโชคดีมีชัย โชคดีมีชัยไปดีมีโชคไม่มีโรคไม่มีภัยอายุวโนสุขังพลัง ไอ้น้อย อายุวโนสุขังพลังอย่าลืมนะเจ้าวาดองค์ต่อไปนะ <laughs> สาธุอายุวโนสุขังพลัง ขันน้อยทำไงจะส่งน้ำพระให้ได้3 องค์ <laughs> อายุวันโนสุขังพลังอาสาธุ อายุวันโนสุขังพลังอาสาธุหายจากทุกโศกโรคภัย อาสาธุอายุวันโนสุขังพลัง อายุมั่นขวัญยืนอ้าวหมดแล้ว <laughs> รดน้ำคณะกรรมการเลยด้วยนะ สาธุอายุวันโนสุขังพลังรดน้ำพวกเรากันด้วยจะได้โชคมีลาภ น้ำอบน้ำหอมอยู่นั่นนะตักเอาไปสาธุขอให้โชคมีลาภดอกไม้จะได้เหี่ยวไม่โอ้ไม่ใช่ <laughs> อายุวันโนสุขัง ไปเป็นรดน้ำคณะกรรมการเลยด้วยทุกคนนะ แล้วไปน้ำมาส่งน้ำครูบาอาจารย์กันแล้วก็คณะกรรมการมูลนิธิของเรา ไม่เป็นไรมันเป็นเรื่องของโยม <laughs> รถทุกคนรถทุกคนสาธุบุญเอานะขันอยู่นั่นขันอยู่นั่นเอามา ไปขันนกขันอยู่นั่นก็มี ไปเดี๋ยว ขันเดี๋ยวขันอยู่ตรงนั้นอีกเอามาด้วยกันก็ได้ดังนั้นมาไปที่กันก่อนเอาอีกรอบหนึ่งไป ไปสาธุ ไป เอาไปน้ำ <laughs> เอาคนละขันไปคนละขัน เอาคนละขันเลยคนละขันไปคนละขันไปเลย สาธุ เอามาไอ้น้อยมา อายุวันโนสุขังพลังสาธุใส่นี่ครับโอเค จะได้เรียนจบคนดีนะ ใส่ รถคณะกรรมการด้วยนะคณะกรรมการเรา รถส่งน้ำคณะกรรมการเราด้วยจะได้ทำงานพระศาสนาทุกคนทุกคน สาธุอายุวันโนสุขังพลัง อย่าลืมนะคณะกรรมการของเราคณะกรรมการมูลนิธิบริหารของเรา รดน้ำทุกคนเพื่อความร่มเย็นเป็นสุข สาธุ เทมภวัตวัน สุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิ พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังพร้อมกัน
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ก็ขอให้มีโชคมีลาภทุกคนปีใหม่แล้วขอทำธุรกิจการงานอันใดก็ขออย่าได้มีอุปสรรคมาขัดขวางให้ทำมาค้าคล่องร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเข้าสู่นิพพานทุกคนเถิด